บทที่ยี่สิบเก้า ผมเคยไปดูเขาแสดงม้า ตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่เลยนะฮะ ด็อกเตอร์เอมิโลกำลังวัยรุ่นทีเดียว กิโก้เล่าอย่างสบายอกสบายใจ ซุ้มเสียงของเขาที่เอ่ยถึงเอมิล บอกให้รู้ว่าคนพูดออกจะนิยมชมชื่นบุรุษเจ้าของนามนั้นค่อนข้างมากอยู่เหมือนกัน เขาเอาม้าที่คอกไปแสดง ก็เรามีการแสดง ชารีฮาด้ายังไงล่ะฮะ มันก็เป็นเหมือนโรดิโอ หรือว่าการแสดงการขี่ม้าป่าของคนเลี้ยงสัตว์ หรือนักขี่ม้านั่นล่ะฮะ ของอเมริกันนี่ แต่เราเรียกว่าชารีฮาด้า ถ้าเป็นหมู่บ้านเล็กๆ บางทีก็มีทั้งโรดิโอและก็กีฬาสู้วัวพร้อมกัน อย่างนั้นเราเรียกว่าฮาริเปโอ ผมกับพ่อชอบออกไปดูด็อกเตอร์เอมิโลขี่ม้าป่าพวกนั้น เขาเก่งจริงๆนะฮะ อย่างม้าตัวไหนที่ว่าเปรียวจัดๆ หรือป่าๆเอามากๆแล้วก็ไม่พ้นฝีมือเขาหรอก ไม่เหลือม้าสักตัวเลยหรือคะ กิโก้ สายแก้วถามด้วยเสียงพร่าเต็มที อารมณ์หล่อนยังไหวสะเทือน เจ็บปวดรวดร้าวทุกครั้ง เมื่อนึกถึงการสูญเสียม้าคู่ใจ เจ้าเอลชนุก และม้าทั้งหมด ซึ่งตายในกองไฟเมื่อไม่นานมานี้ ผมได้ยินพ่อเล่าว่าขายไปหมดนะฮะ แต่เรื่องนั้นมันก็เกิดมานานเต็มที ตั้งแต่เขายังรุ่นรุ่นหนุ่มอยู่เลย เขาถึงต้องช่วยตัวเองแทบแย่เหมือนกัน กว่าจะมาได้ถึงขั้นนี้ พ่อผมว่าเขาไม่ใช่ลูกเซนยอ อุกันเดหรอกฮะ สายแก้วขมวดคิ้ว นี่เป็นเรื่องที่หล่อนไม่เคยได้ยินมาก่อน แม่ผมสิฮะรู้ดี เพราะว่าแม่เขามีลูกไม่ได้ ก็เลยไปขอด็อกเตอร์เอมิโลมาเลี้ยง ตอนแรกๆผมรู้มาว่ามีคนเอาเขามาทิ้งไว้ที่คูน่า คูน่า คูน่าที่แปลว่าเปน่ะหรือคะ สายแก้วออกงงหน่อยๆ ฮะ คูน่าที่แปลว่าเปลในภาษาสเปนิช แต่เราเรียกที่เลี้ยงเด็กกำพร้าของเม็กซิกันว่าคูน่าเหมือนกัน พวกที่ดูแลเด็กกำพร้าไม่มีพ่อแม่ที่คูน่านี่ก็เป็นแม่ชีทั้งนั้น คนฟังใจแห้งแล้งลงไปทีเดียว นี่เขาไม่เคยปริปากบอกใครสักคนว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อแม่ของตัวเองให้รู้จัก แม่ผมบอกว่าแม่ชีพวกนี้พยายามหาคนอุปการะเด็กกำพร้านะฮะ คนที่ช่วยแม่ชีเลี้ยงเด็กก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พวกอินเดียนพื้นเมืองน่ะเอง แม่ชีไม่ได้เลี้ยงเองหรือคะ คนฟังอดถามไม่ได้ เปล่าฮะ ส่วนใหญ่แม่บอกผมว่าแม่ชีจ้างพวกผู้หญิงอินเดียนพื้นเมืองให้รับเด็กไปเลี้ยงที่กระท่อม พวกนี้ทำงานอยู่ตามฮาซีเอนดา บ้านไร่ของคนมีเงิน ให้เงินเป็นค่าจ้างเลี้ยงแล้วก็ดูแลด้วยนะฮะ เพราะพวกผู้หญิงอินเดียนนี่รักเด็กเป็นชีวิตจิตใจทีเดียว แม่กับพ่อเขาไปพบกันได้ยังไงล่ะคะ ยายหัวหน้า แกมีสามี ผัวแกเป็นคนงานที่บ้านไร่ ดูแลคอกม้าให้เซนโยอูกันเดสิฮะ ตอนที่แกไปรับด็อกเตอร์เอมิโลมาจากแม่ชีนั่น แกเอาเขามาเลี้ยงจนวิ่งได้แล้วสักหกเจ็ดขวบ สามีแกก็ไปได้งานที่คอกม้า เซนโยอูกันเด พอดอนย่าไปเห็นเข้า ก็เลยชอบใจ เพราะเด็กดูมีเลือดสเปนิชเต็มตัวดี อ๋อ ฮะ เมียของเซนโยอูกันเด เป็นพวกที่เพิ่งอพยพมาจากสเปน ตอนสงครามกลางเมืองนี่เอง แกถึงได้ถูกอกถูกใจด็อกเตอร์เอมิโล แม่ชีไม่ได้บอกหรือคะว่าพ่อแม่ของเขาเป็นใครมาจากไหน ดูเหมือนแม่ผมจะเล่าว่าพ่อเขาเป็นนักสู้วัว เที่ยวไปแสดงตามเมืองต่างๆนะฮะ ส่วนแม่เขานี่จะเป็นพวกอพยพแบบเดียวกับดอนย่าอูกันเด แต่ผมคิดเดาเองว่าคงเป็นลูกนอกสมรสอะไรพวกนี้ เขาก็เลยไม่อยากเอาเด็กไว้ เอาไปฝากไว้กับแม่ชีตามระเบียบ น่าสงสารนะคะ ฮะ แต่ซินยอรักเขามาก ให้ใช้นามสกุลเป็นเหมือนลูกแท้ๆเลย โอ้ย บ้านได้เขาก่อนจะขายน่ะ สวยน่าอยู่ทีเดียว เวลานี้เขาเหลือแต่บ้านในเมืองเท่านั้น ไม่มีอะไรอีกเลย พ่อผมชอบเขา เพราะเขาเป็นนักสู้ที่อึดดีจริงๆ ถ้าไม่เอาฐานสักอย่างแล้วก็ ป่านนี้คงเตะฝุ่น ไม่ก็เป็นพวกที่หนีแอบเข้าไปทำงานในอเมริกาอะไรเทือกนั้นนะฮะ อย่างนี้เองละมัง สายแก้ว นึกอยู่ในใจเงียบๆ เขาถึงไม่อยากพูดถึงตัวเองมากนัก เขาพักอยู่ที่บ้านคุณอาโรชาตั้งนานไม่ใช่เหรอฮะ กิโก้ถามอย่างแปลกใจ คุณไม่รู้เรื่องเขาเลยหรือ ไม่ค่ะ เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แม้แต่มัมก็ไม่ทราบนะคะ โอ้ถ้าอย่างนั้นคุณต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับละอย่าให้ใครรู้ไม่ได้ถ้าเขาจะอยากปิดก็ไม่รู้ถึงไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย ค่ะ สายแก้วพึมพำออกไปเบาๆอย่าพูดไปละฮะ คู่สนทนากำชับซ้ำ ค่ะฉันสัญญา กิโก้หัวเราะออกมาได้ คุณอาว่าคุณชอบขี่ม้าดูเหมือนจะเคยได้รางวัลโบสีน้ำเงินด้วย ค่ะ สายแก้วตอบเสียงแผ่วเบาเต็มที ใครเป็นโค้ชให้ล่ะฮะ เอมิลค่ะ หล่อนเรียกเขาด้วยความเคยปากอีกครั้ง วิเศษคุณได้โค้ชมือเยี่ยมจริงๆผมรู้เรื่องคอกม้าของคุณอาแล้ว คนพูดเอ่ยเสียงสลดลงในตอนท้ายประโยค ฉันไม่พยายามนึกถึงมันอีกนะคะ สายแก้วบอกด้วยเสียงอ่อยๆเต็มที ไม่เป็นไรถ้าอยากขี่ม้าผมจะบอกให้พ่อติดต่อเพื่อนอีกคนเขามีบ้านไร่อยู่นอกเมืองม้าเขาก็มีเป็นหลายตัวทีเดียว ในตาดำกลับของคนฟังเปล่งประกายระยิบระยับขึ้นมาทีเดียว พ่อผมมีเพื่อนที่เป็นเจ้าของคอกม้าถึงสองรายคนหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านไร่เดิมที่ด็อกเตอร์เอมิลเคยอยู่มาก่อน อีกคนอยู่ไกลหน่อยแถวกัวดาลาฮารายังไงฮะ กิโก้เล่าด้วยเสียงแจ่มใส ผมจำได้ว่าห่างจากเมืองนั้นสักสามสิบไมล์ชื่อเมืองเตกีล่า ชื่อเหมือนลิเคียวนะคะ สายแก้วคลายยิ้มกว้าง คุณลุงชอบนักล่ะค่ะ ฮะเมืองเตกีล่าชื่อเหมือนลิเคียวจริงๆคุณรู้ไหมฮะเขาทำเตกีล่าที่เมืองนี้ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันหกร้อยกัปตันชาวสเปนชื่อคริสโตเบลเดอโอนาเต้เป็นคนสร้างเมืองนี้ เตกีล่าแปลว่าอะไรคะ หินที่ถูกตัดยังไงฮะ ฉันก็นึกอยู่เหมือนกัน คุณทราบหรือเปล่าเขาทำเตกีล่าจากอะไร สายแก้วส่ายศีรษะเบาๆกิโก้ก็อธิบายต่อไปว่า เขาทำจากน้ำตาลน้ำหวานจากต้นมาเกว แต่ลิเคียวที่ทำจากต้นมาเกวนี่คนต่างชาติรู้จักในชื่อเตกีล่าส่วนพวกเราพื้นเมืองก็มีเครื่องดื่มประจำถิ่นที่ทำจากน้ำหวานต้นมาเกว ที่เราเรียกว่าปูเกยังไงฮะ สายแก้วนึกถึงร้านขายเหล้าเล็กๆที่มีอยู่เกลื่อนในเมืองร้านพวกนี้ลุงออสการ์เรียกตามคนท้องถิ่นว่าปูเกเรีย รสชาติมันเหมือนอะไรนะคะฉันอยากรู้จริง สายแก้วสงสัยอีกตามเคย เหมือนเบียร์พวกแอซเท็กโบราณหรือพวกเม็กซิกาที่เราได้ชื่อประเทศ ได้สัญลักษณ์ตราประจำชาติก็จากพวกนี้ฮะเป็นคนคิดทำปูเกจากต้นมาเกวนะฮะ เราเรียกปูเกว่าพายุหมุนที่ปีศาจเข้ามาคลุมอะไรต่อมิอะไรไว้สมุดเพราะมีแอลกอฮอล์น่ะเองพวกแอซเท็กโบราณดื่มกันมาก่อนแล้ว กิโก้ เสียงเรียกจากห้องรับแขก มัมนั่นเองสายแก้วหันไปเกือบจะพร้อมๆกับคู่สนทนา มิสซิสโลชาเดินเข้ามาหน้าตาแจ่มใสกว่าเมื่อครู่เมื่อบอกว่า พ่อกับแม่ของเธอจะมากินอาหารที่นี่นะจ๊ะกิโก้เธอยังไม่ต้องกลับก็ได้อาอยากให้แซมรู้จักเสียก่อนจะได้เข้าเรียน คุณอาไม่ต้องห่วงหรอกฮะ ผู้อ่อนวัยกว่าบอกยิ้มยิ้ม ผมสัญญาว่าพอแซมไปเรียนวันแรกเป็นได้เพื่อนกลุ่มโตทีเดียวเธอน่ารักออก สายแก้วนึกขันในใจ ที่เขาพูดออกมาตรงๆกิโก้ดูจะเข้าใจอีกเช่นเคยเพราะหล่อนเห็นเขาหัวเราะแล้วบอกด็อกเตอร์ออสการ์ที่เดินเข้ามาว่า คุณอาช่วยอธิบายหน่อยสิฮะเรื่องชมโฉมผู้หญิงในเม็กซิโกนี่นะ ผู้สูงวัยกว่าหัวเราะเอิกแล้วหันมากอดไหล่บางๆของสาวน้อยอย่างเอ็นดู กิโก้เขาพูดถูกแล้วนะแซมคนเม็กซิกันเขาโรแมนติกเป็นที่สุดเชียวแหละ อย่างถ้าแซมเป็นผู้ชายเม็กซิกันกอดกันกลมกลางถนนแล้วก็จะเอาไปคิดว่าสองคนนั่นเป็นเกย์ไม่ได้ สายแก้วปล่อยหัวเราะไปกับคำกล่าวนั้นด้วย คนเม็กซิกันผู้ชายนี่เขาทักทายกันด้วยการกอดกันแบบนั้นเองเขาเรียกว่าอาบราโซยังไงล่ะ อีกอย่างด็อกเตอร์ออสการ์เชยคางหล่อนขึ้นอย่างเอ็นดูก่อนจะกล่าวต่อไปว่า แซมต้องรู้ด้วยนะว่าพวกนี้น่ะโดยเฉพาะพวกผู้ชายเม็กซิกันเขาไม่เที่ยวหยิกผู้หญิงเพราะว่าความชื่นชอบแบบอิตาเลียนหรอกแต่เขาโปรยด้วยคำพูดหวานๆ ยังไงคะ หล่อนชักอยากจะนึกสนุก อ้าวก็อย่างถ้าแซมเดินไปตามถนนแล้วมีไอ้หนุ่มเม็กซิกันเดินผ่านมาทีนี้จะมีเสียงลอยตามลมมาว่า ลินดาซินยอริต้า ลินดาซินยอริต้านี่มันแปลว่าสาวสวย หรือ มุยกัวป้าซินยอริต้าก็แปลว่าสาวงาม หรือ โปนิต้าโรซิต้าแปลว่ากุหลาบดอกเล็กๆที่น่ารักนักหนาหรือกเวราปาเลซิโอซาสาวน้อยผู้มีผมงาม อย่างนี้ล่ะก็แซมไม่ต้องไปตกใจหรือว่าโกรธเขาล่ะ สายแก้วหัวเราะคิก ทำไมล่ะคะ ก็เขาชอบโปรยคำพูดหวานๆให้ผู้หญิงสวยน่ะสิเขาพูดเพราะเขาชอบใช้ไอ้ตาที่เขามองเห็นแล้วว่าไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยอะไรก็ลุงบอกแล้วเราว่าเขามีอารมณ์โรแมนติกเหลือหลาย สายแก้วพลางก็นึกขันในใจ เออคนที่นี่เขาชอบโปรยคำพูดอย่างนี้เองนะหรือ ผู้หญิงเม็กซิกันก็ยังหัวเก่าอยู่นะแซมมิสซิสโลชาบอกผู้อ่อนวัยกว่า มัมรักประเพณีเก่าๆที่พวกผู้หญิงเขายังรักษาเพราะอย่างนี้นี่แหละ อะไรคะ ก็ผู้หญิงของเขานี่ยังต้องระแวดระวัยรักษาเนื้อรักษาตัวให้สะอาดจนกว่าจะแต่งไอ้วิธีสนุกด้วยเซ็กอย่างที่เราเห็นเกลื่อนๆที่นี่เขาไม่นิยมแล้วผู้หญิงเม็กซิกันก็ไม่ออกไปเที่ยวกับผู้ชายเปปะนอกจากจะเป็นคู่มั่นคู่หมายกันเรียบร้อยแล้ว ด็อกเตอร์ออสการ์หัวเราะเห่อ โลเปสเขาบอกฉันนะเฟอ เรื่องพ่อกับพี่ชายยังถือปืนไว้คอยไอ้ คอยยิงไอ้หนุ่มที่คิดจะมาทะเลนกับลูกสาวน่ะยังมีอยู่ที่เม็กซิโกนี่ไม่ได้หายลับไปในหนังสือประวัติศาสตร์อย่างบางประเทศหรอก สายแก้วเป็นฝ่ายรับฟังเงียบๆถึงส่วนใหญ่จะเคร่งครัดปานนั้นเม็กซิโกก็ยังมีโสเภณี หล่อนจำได้ดีด้วยเมื่อมาถึงใหม่ๆมัมพานั่งรถขับไปตอนโพล้เพล้พวกผู้หญิงหากินที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ก็ยังทำมาหากินไม่ต่างจากประเทศอื่นๆในโลก สายแก้วเห็นคนพวกนั้นออกเกลื่อนไป บางคนนั่งออยเหยื่อในโรงแรมด้วยซ้ำ พวกผู้หญิงชั้นสูงที่มีรถเก๋งส่วนตัวก็มีวิธีอ่อยเหยื่อไปอีกแบบโดยเฉพาะบริเวณปราซาการิบันดีหรือแถวแถวกันเลโบริวา ระหว่างถนนอาเวนิดาเอลซาวาดอร์และอาโกตเดอเบเลมที่มัมว่าเป็นส่วนของเมืองที่ค่อนข้างจะดุสักหน่อย นี่หล่อนจะต้องเรียนรู้เรื่องผู้เรื่องคนและสิ่งแวดล้อมอีกมากมายหากเหนือสิ่งอื่นใดๆทั้งปวงสายแก้วนึกอยากจะรู้จักเอมิลิอาโนไดอัตอูกันเด ให้มากกว่าที่เคยรู้จักเขามาน่ะสิ เพราะอะไรก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน จบ บทที่ ยี่สิบเก้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็น คำแนะนำ ติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ